สำหรับเพชรเนี่ยเพชรมีอยู่ความคิดหนึ่งคือสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่อยากทำคือสิ่งที่ต้องทำอะมันคืออะไรสิ่งที่ต้องทำมันคือสิ่งความจำเป็นในชีวิตแต่สิ่งที่อยากทำมันคือความฝัน
ครับ ใช่ ครับ
การเรียนเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
สวัสดีครับผมไม่ได้มารีวิวร้านอาหารนะครับแต่วันนี้ผมอยู่กับนักแสดงชื่อดังของเมืองไทยที่ผมเอ่ยปุ๊บทุกคนต้องรู้จักเขาแน่นอนนะครับก็คือพี่เพชรกรุณพลนะครับเทียนสุวรรณนะครับพี่เพชรไม่ได้เป็นแค่นักแสดงนะครับพี่เพชรยังมีความสามารถในการทำอาหารทำขนมต่างๆมากมายนะครับ ถ้าเกิดติดตามเพจดูก็จะเห็นนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่ข้างพี่เพชรแล้วนะครับ ก็ทักทายพี่เพชรเลยครับพี่เพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็พี่เพชรครับคือโมมาแตงเนี่ยมีคอนเซปต์อยู่ว่า อยากจะให้ มีไอดอลของคนไทยเนี่ยให้มาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆหรือคนที่เขามีความฝันอยากจะทำนู่นทำนี่แต่ยังไม่กล้าออกมาทำนะครับคือ
อืม
อยากให้สร้างแรงบันดาลใจให้เขาเนี่ยได้ลุกออกมาจาก comfort zone ตรงนั้นคือก้าวออกมาจากความกลัวอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าคนโตก็ตามนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
พี่เพชรครับก็เราก็จะมีเนี่ยผมเรียบรวบรวมคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับอันแรกก็คืออยากให้พี่เพชรเล่าว่าจุดเริ่มต้นของการมาเป็นนักแสดงตอนแรกเนี่ยมันเริ่มมาจากไหนครับ
อืมจากนักแสดงใช่ไหมครับก็มาจากพี่ไก่วรายุทธ
ครับผม ครับ
ไปอ่านเจอตอนที่ไปสัมภาษณ์หนังสือพลอยแกมเพชร
ครับ ครับ
และพี่ไก่ก็เลยอยู่เนื่องจากออฟฟิศอยู่ใกล้บ้านก็ส่งคนมาพูดคุยแล้วก็ชวนไปเล่นละคร
ครับ อ๋อ
แล้วก็เลยได้เล่นละครกับพี่ไก่วรายุทธเรื่องแรก
ก็เล่นละครมายาวนานมากนะครับเปิดช่องไหนก็เจอตลอด
ใช่ครับ
<laughs> นะครับพี่เพชรก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะผมก็แอบปลื้ม ยอมรับตรงๆว่าผมตื่นเต้นเพราะว่าผมไม่เคยสัมภาษณ์นักแสดงที่ยังเฟี้ยวขนาดนี้นะครับพี่ <laughs> แล้วก็ยังทำร้านอาหารด้วยยังมีฝีมือการทำอาหารด้วยนะ
ก็พอทำได้ครับไม่เก่งขนาดนั้น
ใช่ไหมครับช่วงแรกที่เป็นนักแสดงตื่นเต้นไหมครับยากไหมครับ
ก็ยากนะครับมันเหมือนแบบก็เหมือนเราเรียนเข้ามหาลัยหรือเรียนอะไรก็ตามอ่ะคือช่วงแรกมันก็จะด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่มีประสบการณ์ด้วยความไม่เชี่ยวชาญมันก็จะตื่นเต้นมันก็จะไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงแต่พอทำไปนานๆมันก็คุ้นเคยจนแบบเป็นธรรมชาติไป
ครับ ครับ มีความชำนาญใช่ไหมครับก็คือการฝึกบ่อยๆจนเกิดความชำนาญ
อืม ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นท่องบทหรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับก็มีต้องไปเรียนด้วยก็เหมือนกับเฮ้ยว่าเหมือนเรียนอ่ะทำยิ่งคุณทำแบบฝึกหัดเยอะมากขึ้นเท่าไหร่
ครับ ครับ
โอกาสที่คุณจะทำข้อสอบถูกมันก็มากขึ้นตามเท่านั้น
อ๋อ ครับครับคือแม้พี่เพชรจะเป็นนักแสดงที่เป็นมืออาชีพพี่เพชรก็ยังจะต้องฝึกอยู่นะครับน้องๆครับ
เออ
อีกอันหนึ่งก็คือปัญหาที่เราเจอเนี่ยพี่เพชรเจอปัญหาเยอะไหมครับในช่วงที่เป็นนักแสดงในช่วงแรกมีท้อมีอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีนะครับมีปัญหาหลายอย่างเพราะว่าหนึ่งคืออาชีพนักแสดงอ่ะถ้าเราไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์
ครับ
แล้วก็ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้รายได้ไม่ได้เยอะมากคนชอบคิดว่านักแสดงเนี่ยจะมีรายได้เยอะทุกคนคนที่เป็นนักแสดง
อ่า อ่า
แต่ต้องบอกก่อนว่านักแสดงเนี่ยเวลาทำงานทีเนี่ยละครหนึ่งเรื่องเนี่ยใช้เวลาเมื่อก่อนเนี่ยใช้เวลา4-6 เดือนถ่ายแต่ปัจจุบันเนี้ยประมาณปีหนึ่งขั้นต่ำ เท่ากับว่า1ปีเนี่ยเราจะรับเงินครั้งเดียว
อ๋อ
ก็คือต้องปิดกล้องก่อนถึงจะได้เงิน
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นไม่
แต่ว่าถ้าเราเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่ามีงานโชว์ตัวเนี่ยในรอบสัปดาห์วันหยุดที่มีงานเราก็จะได้เงินส่วนนั้นหรือมีพิธีกรเราก็จะได้เงินส่วนนั้นแต่นักแสดงบางคนที่ไม่ได้มีพิธีกรไม่ได้มีพรีเซนเตอร์ไม่ได้มีโชว์ตัวเขาก็ต้องรอเงินจากละครซึ่ง1ปีเขาได้เงินหนึ่งครั้ง
ครับ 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 อ๋อ
ถ้าในปีนั้นเขาเล่นแบบสมมติรับทีห้าเรื่อง
ครับ
เขาก็ได้เงินก้อนหนึ่งแล้วไอ้ห้าเรื่องเนี้ยเขาก็ต้องเก็บไว้เพื่อใช้จนกว่าละครเรื่องใหม่จะมา เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แบบสวยงามมากนั่นก็คือปัญหาอย่างหนึ่งของนักแสดงส่วนปัญหาอย่างหนึ่งคือ
อ๋อ ครับ
คนเข้ามาไม่ได้อยากเป็นนักแสดงคนเข้ามาอยากเป็นดารา
อ่า อ่า
อยากมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นพอเวลาเข้ามาเขาก็จะมองภาพแตกต่างกันหรือการทำงานแตกต่างกันการวางเป้าหมายในชีวิตแตกต่างกัน
อ่า ครับ
หลายๆคนเข้ามาเพราะอยากดังอยากเป็นที่รู้จักอยากเดินไปไหนแล้วมีคนกรี๊ด
ครับ ครับ
บางคนอยากเข้ามาเพราะว่าหาเงินอย่างเดียวบางคนอยากเข้ามาเพราะว่าสนุกกับการได้เป็นนักแสดง
ครับ ครับผม
ก็นี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าที่นักแสดงรุ่นใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคุณภาพก็ แล้วแต่ความต้องการเขาว่าเขาอยากอยู่ใน positioning ไหนในวงการนี้
ครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยเห็นดารานักแสดงปัจจุบันเนี่ยเยอะมากแล้วก็บางคนมาแป๊บเดียวหายไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
หายไปแล้วก็คงทนไม่ได้กับความหนักด้วยนะอย่างผมเป็นศิลปิน
อืม
ช่วงเนี้ยโอ้โหพอเพลงงานเพลงออกปุ๊บโอ้โหเดินทางโปรโมทเหนื่อยมากครับพี่ผมเข้าใจเลยว่าโอ้โหการทำงานลักษณะเนี้ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คนอื่นคือ
อืมอืม
มันมีเกียรติมันมีเกียรติ
อืม
แล้วก็มีความภูมิใจที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เราเป็นแต่ความเหนื่อยยากตรงเนี้ยใครเราจะฝ่าฟันมันยังไงเพราะฉะนั้นพี่เพชรใช้
อืม
แรงบันดาลใจหรือว่าใช้ หลักธรรมหรือใช้ข้อคิดอะไรเพื่อที่จะเอาชนะอุปสรรคตรงเนี้ยครับความเหนื่อยยากเจอปัญหาอุปสรรคต่าง
คือเพชรว่าทุกอาชีพอะนะมันมีปัญหาหมดแหละไม่ว่าจะเป็นนักเรียนในขณะเรียนเหนื่อยท้อเรียนไม่รู้เรื่องมันก็ต้องถามกลับมาถามตัวเองว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตตัวเองไหม
ๆครับ ครับ ครับ
สำหรับเพชรเนี่ยเพชรมีอยู่ความคิดหนึ่งคือสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่อยากทำคือสิ่งที่ต้องทำอะมันคืออะไรสิ่งที่ต้องทำมันคือสิ่งความจำเป็นในชีวิตแต่สิ่งที่อยากทำมันคือความฝัน
ครับ ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเหนื่อยก็เหนื่อยเมื่อไหร่ก็ตามเราก็ต้องถามว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรนะ moment นี้นะชั่วโมงนี้ไม่ว่าจะเป็นตอนเรียนสิ่งที่ต้องทำคือต้องจบ
ครับ ครับ
ต้องมีปริญญาติดมือเพื่อที่
ครับ
เวลาตกทุกข์ได้ยากปริญญาเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเอาไปหางานให้เราได้
ครับครับผม
หรืออย่างบางคนเขาอาจจะมอง ต่างกันตรงที่ต้องมีปริญญาสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือต้องหาเงินเพื่อเลี้ยงชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าเรียนไม่ไหวก็ต้องออกไปทำงาน
ครับ ครับ
มันอยู่ที่ว่าสิ่งที่ต้องทำอย่างคืออะไรเมื่อทำสิ่งที่ต้องทำเสร็จแล้วเนี่ยถึงเวลาที่เราพร้อมตอนนั้นก็สิ่งที่อยากทำแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ว่าคุณอยากทำอะไรคุณอยากจะ
ครับ
spend เวลาอยากจะ spend เงินอยากจะ spend ตัวเองเพื่อเข้าไปสิ่งเหล่านั้นคุณย่อมทำได้เหมือนกันอย่างถ้าถามกันว่า
ครับ
เวลาเหนื่อยเวลาอะไรทำยังไงก็คือต้องถามตัวเองว่าต้องทำอะไรตอนเนี้ยถ้าถามว่าสนุกไหมกับงานบางครั้งก็ไม่สนุกบางครั้งเหนื่อยไหมเหนื่อยบางครั้งได้นอนไหมไม่ได้นอนแต่ต้องทำเพราะเรามีเป้าว่าเราจะต้อง
ครับ ครับ ครับ
ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนี้เราต้องรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่การงานนี้
ครับ ครับ
มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวไง
ครับ
บางงานเหมือนอย่างเราเป็นศิลปินอย่างเงี้ยอาจารย์อย่างอาจารย์เป็นศิลปินมันไม่ใช่รับผิดชอบแค่ผลงานของตัวเองแต่มันรับผิดชอบถึงผู้จัดการ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
คนที่อยู่ข้างหลังเราหรือแม้แต่
ใช่
เจ้าของงานที่จ้างเรา
ครับใช่
มันคือความรับผิดชอบมากกว่าคือถ้าถึงเวลาเราเหนื่อยเราท้อเราเครียดเนี่ยลองมองดูว่าความรับผิดชอบที่มันจะกระทบคนอื่นเนี่ยมันมีมากแค่ไหน
ครับ
แล้วเราก็จะรู้ตัวเองว่าเออเราต้องทำไม่ใช่เพื่อตัวเองเราต้องทำเพื่อความรับผิดชอบหน้าที่เพราะเรายังต้องมีชีวิตอยู่ในสังคม
อ่า ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่พี่เพชรพูดมาทั้งหมดเป็นสัจธรรมคือข้อเท็จจริง คือผมมีประสบการณ์มาพอสมควรกับการใช้ชีวิตนั้นสิ่งที่พี่เพชรพูดถูกทุกอย่างนะครับน้องๆนะครับเพื่อนๆที่ยังเรียนหนังสืออยู่และมีความฝันหน้าที่เราคือต้องเรียนหนังสือก่อนนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่มีงานทำหรือทำฝันสิ่งที่เราฝันไม่สำเร็จเนี่ยเรายังมีปริญญา คอยให้เราไปหางานทำอย่างอื่นได้
อืม
ไม่ใช่ว่าเราทำฝันอย่างเดียวแล้วสุดท้ายเราล้มเหลวเราไม่มีอะไรรองรับเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นได้ข่าวว่าพี่เพชรจบม.เกษตรศาสตร์ครับ
ใช่ครับจบเศรษฐศาสตร์เสร็จคณะเศรษฐศาสตร์ภาควิชาเศรษฐศาสตร์เกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อ เป็นนิสิตเก่าม.เกษตรนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นอาจารย์เกษตรพี่เพชรรู้ไหมครับตอนนี้มีเกษตรแฟร์
ครับ รู้ครับไปเพิ่งไปถ่ายมาเพิ่งไปถ่ายรายการมาที่เกษตรแฟร์
เอาละครับ อ๋อ ของกินเยอะผมไปถ่ายหมาแมวมาเมื่อกี้เหมือนกันครับผม
อ๋อ
ก็เป็นข้อคิดที่ดีมากนะครับสำหรับพี่เพชรนะครับคือพี่เพชรเป็นนักแสดงที่มีความมุ่งมั่นผมมองสายตาพี่เพชรผมรู้ว่าพี่เพชรเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับสิ่งที่ต้องทำจำไว้นะครับน้องๆสิ่งที่จำเป็นต้องทำกับสิ่งที่ทำตามฝัน ยกอย่างผมเหมือนกันนะพูดเรื่องตัวเองบ้างผมทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จเป็นอาจารย์เรียนต่อทำตำแหน่งทำวิชาเรียบร้อยพอจังหวะมันได้เราค่อยมาทำสิ่งที่ฝันคืออะไรจำเป็นเราทำก่อนสิ่งที่ฝันก็ยังต้องฝันอยู่เพื่อมีโอกาสก็ทำเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับพี่เพชรครับเดี๋ยวให้พี่เพชร ช่วยพูดให้เพื่อนๆน้องๆได้มีกำลังใจหน่อยได้ไหมว่าสร้างแรงบันดาลใจให้เขากล้าออกที่จะมาทำตามที่เขาฝันในสิ่งที่เขาอยากทำสักนิดหนึ่งครับอาจจะสั้นๆก็ได้ครับผม
อืม อ๋อได้ครับก็สำหรับน้องๆนะครับที่อยู่ในวัยเรียนอยากจะบอกว่า การเรียนเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
ครับ
แต่การเรียนก็เป็นส่วนสำคัญในชีวิตเช่นกันนะครับไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องจบ
ใช่ครับ
ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอันดับสองหรือเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ก็ตามแล้วคุณจะประสบความสำเร็จไม่ใช่เลยแต่มันคือการใช้ชีวิตนะฮะคุณต้องรู้จักการออกมาใช้ชีวิตไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวหรือไม่ใช่แค่เล่นอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยให้ได้แต่ความรู้นะครับแต่สิ่งที่คุณจะได้คือประสบการณ์ชีวิตที่คุณจะต้องออกไปหา
ครับ
คุณทำกิจกรรมคุณไม่ทำกิจกรรมคุณจะทำอะไรก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องได้คือประสบการณ์ชีวิตที่สามารถที่จะแก้ปัญหาในชีวิตได้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับเงินไม่ใช่ปัญหาหลักแต่ชีวิตไม่มีเงินชีวิตคุณมีปัญหานะครับ
ครับ มีปัญหาแน่นอนเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเรา
ใช่
เรามีพ่อแม่ด้วยมีญาติหรือว่าคนข้างหลังที่ต้องดูแลเพราะว่าเขาก็แก่เฒ่าลงทุกวันใช่ไหมบางทีอาจจะเจ็บป่วยด้วยก็ได้นะครับอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากที่พี่เพชรให้เขาคิดเมื่อสักครู่นะครับน้องๆบางคนเนี่ย อาจจะไปทำงานพาร์ทไทม์ก็ได้นะอย่างเด็กญี่ปุ่นเด็กฝรั่งเนี่ยเขาจะทำพาร์ทไทม์
อืม
เขาอยากได้อะไรเขาจะไปทำพาร์ทไทม์ เด็กไทยเราผมอยากให้มีแรงบันดาลใจสักอย่างและออกไปหาเงินไปทำพาร์ทไทม์อะไรก็ได้นะครับแล้วก็เก็บเงินแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับวันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยพี่เพชรเนี่ยอยากให้พี่เพชรฝากผลงานนิดนึงตอนนี้มีผลงานอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อมีละครเรื่องพยากรณ์ซ่อนรักนะครับที่น่าจะ on air กลางปีนี้ถ่ายเสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็
ครับ ครับ
on air เพิ่งจบไปอย่างที่เราเห็นนะครับ
ครับ ครับแล้วก็ฝากร้านนิดนึงได้ไหมชื่อร้านอะไร
อ๋อ On a Cloud นะครับอยู่ราชบูรณะซอย4นะครับ
ครับครับก็ยังไงก็ฝากพี่ติดตามพี่เพชรนะครับทาง Facebook IG นะครับแล้วก็ฝากร้านเดี๋ยวผมต้องมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะมาอุดหนุนร้านพี่เพชรนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เพชรมากนะครับที่ให้เกียรติคือเสียสละเวลามากๆนะครับที่มาพูดให้น้องๆฟังนะครับก็ขอขอบคุณพี่เพชรนะครับและก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ